เสื้อเลยนะ
เออ
เออเสื้อหมดเลยก็ได้ สบายดีสบายดีหมดทุกคนเด้อเนาะ
สวัสดีเด้อ
สบายดีทุกคน
<laughs> คลิปนี้ก็มื้อนี้อากาศเป็นใจขนาดเนาะฝนตกหากะเซาแล้วก็ฟ้าบดสีหนาวๆเนาะเฮาก็เลยว่าคิด
สี
ทำเซส่วน
ออกอยากกินเสฉวนเนาะมื้อนี้ก็มีครบหน้าครบตากันเลยมากินนำกันเนาะ
ซิม
ตอนนี้เฮาใส่เตาแบบนี้เลยเด้อเพราะว่าเฮือนเฮามันไฟบ่พอเนาะ
บ่มีไฟไฟบ่พอ
ไฟบ่พอ
ต้องได้ใช้เตาไฟเอา
เอ็ดแบบนี้แหละกินคักๆ
จ้า น้ำตาลเป็นนัวตัก เป็นนัวพอละ
เมื่อกี้นี่ไปตลาดแม่นไปสามารถไปได้ปกติอะเด้อเนาะเพิ่นบ่ได้ตั้งด่านละ
แม่นเห็ดเนี้ยเสร็จละยัง
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าต่อหน้าไปเพิ่นสิตั้งด่านอีกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวเอา เพิ่นนั่นอนุญาตให้2-3มื้อ
เป็นนำช่วงนี้บ่อนุญาตให้ซื้อเครื่องซื้อของมากักตุนไว้แล้วก็
เพิ่นเปิดให้คนไปขายยางพารา
ไปขายยางเด้เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นนั่นเป็นมื้อขายยางเด้บ่ได้ขาย2 วันแล้วบ่
เออเนาะ เออ แล้วก็
เปิดวันที่16
วันที่ 16แล้วปิดอีกวะ
เออ เดือนหนึงเปิดเทื่อนึงเนาะ
เออ
เปิดเป็นมือขายยา
เพิ่นก็น่าจะแบบ
จะอีกบ่
ให้โอกาสอันโอ้พอละบ่พอก่อนไหม
ดีละพอแล้วสุกก่อน ใส่เทื่อละน้อย
ให้โอกาสให้ไปซื้อเครื่องซื้อของมากักตุนไว้เพื่อจะล็อกดาวน์ต่อไปเนาะ
มาแล้วกระทะ แดงขนาดทุกคนมาดูใกล้ๆสินะ
น่า
น้ำแดงหม้อบักใหญ่หม้อข้างนี่นะ
เต็มนี่เลยเด้อทุกคน มีหลายคนเนาะลูกหลานมาเต็มเลยมื้อนี้
น้องนิ่งแน่มื้อนี้
เออน้องนิ่งก็มาเด้อ
ช่วงนี้ FC ก็โอ้น้องนิ่งบ่ได้เข้ากล้องดนนะคุณก็เลย
<laughs> เกือบจื้อบ่ได้หั่นวะ
น้องหนิงมีแฟนแล้วบ่อีได้บางคน
เอ้ สู้เข้าไปอีก ชิมก่อน
FC ก็อยากฮู้เด้อยากฮู้จักเนาะ
จางเอาสิไหม
จ้า
น้องปานบอลลอกบอลลี่มาเต็มเลยมื้อนี้
มาครบ
มา
จ่องกัน
นี่แหละ
โอ้
ข้าวลีโอนี่มันเป็นบ้าวมันบ่กินนม
ระวัง บ่เค็มอันนี้นะ
มันเป็นบ้าวแล้วมันบ่กินนม
น้ำลาย
เออจึงบ่ได้เติมหลายเทื่อ ผักมันคือสิน้อย ว่าแล้ว
โอ้ยถ้าแนมกินแล้วแม่
ผักห่มดิ
ผ้าห่มซื่อ
บ่ได้เอา
สิฮู้
คือเดี๋ยวเขาก็ซื้อ
สิฮู้วะ
ที่มีผ้าห่มบางอย่าง
บ่มีผ้าห่มเห็นแต่อันนี้
ได้ผักบงนี่
เออแปลว่าซื้อแล้วบ่ได้เอา
บ่แม่นอยู่ล่างตู้เย็นนะ
แปลว่าซื้อแล้วก็บ่ได้เอาติลืม
เอาก็คือว่าจับล่ะ คือว่าจับเอาล่ะ
บ่มี
จักแล้ว
มีผักขมก็สี่มัด
บ่มีเออเดี๋ยวอันยอดเป็นหนัวนี่
เออบ่เซอก็ได้น่ะได้แล้วน่ะ
ว่าแสดงว่าลืมเอาเห็นบ่
เฮาลืม
หรือว่ามันตกบุมึงเอาเสื้อข้างหน้า
5,000 สิไปตกบ
เห็นก็
่
หรือว่าอันนี้ว่าเอาเสื้อข้างหน้า ลืมเอาบัตรมันไปแรงจึงไปทำเอา
เป็นไงเด้อ
จะแซ่บอะไรวะ
เออทุกคนพูนะ
เลิศเลิศ เลิศแห้ง มาได้ทุกคนเลิศแห้งเด้อ พี่น้องป้องไป
ไม่แท้เอาหอมบัวมาใส่ได้ไหมเนาะ
เบิ่งไหมแต่ไฟเฮาก็ได้เนาะอันนี้ก็คือฟืนที่เฮาเตรียมไว้เนาะคุณนะ
เชื่อของผม
ไฟลุกทวนๆเนาะมื้อนี้
อร่อยมาก
มาเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลยเนาะทุกคน มาเด้อทุกคน
มาเด้อลงมือเลยเด้อ
ตอนนี้น้องหนิงยังไปอาบน้ำอาบไหนให้หลานอยู่เนาะมากินท่าก่อน จากน้อยก็จะมาน้องปานน้องบอลเนาะ
ลืมเอาผักเสือผักเสือ
พักซื้อ มันแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไร
ควันเด้ อันนี้แบบธรรมชาติคักได้นี่ทุกคน
ตีนไก่ยังบุเปื่อยกันว่ามันนานมันสิบ่คุณ
เออยัง เผามัน
เฮาเสื้อลายบ่ได้เสื้อลายบัดเดียว
เหมือนกัน
จะหมดเลยวะ
อะไร
ว่าลืมไป น้ำนัวมัน
บาทสุดท้ายคุณนานำหนัวมัน เอาเดี๋ยวแม่เอาที่ตักเถอะ
เอาผักเอาเห็ดเอาผัก
บุหวาน
เอาอันนี้ไหมคีบอันนั้น
แซ่บ
ยานที่พอกินเดียว ปรุงเอา
พ่อเอาว่าสิตักเถอะพ่อ เอาวะ สิตักเถอะ
เจ้าที่มากินเลย
สุกแล้วว่าตีนี่
เจ้ายังบ่อยาก
เออสุกแล้ว
ให้มันนั่นก่อน
ยังซีเรียสอยู่
เอาอันนี้มา
ตอนเดียวอันนั้นเลย
โอ้ยสับบุสีสำคัญนะว่าวะเอาน้ำมา
เอา
โมโหซื่อๆบ่ซีเรียส
โมโหหิว
โมโห
กินคือคนจีนเลย
บ่ได้ส้มก็แซ่บ
นี่ตักน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลกับอันนี้ซื้อแล้วแซ่บ
เอาจานมาดู
คือบ่ปรุงใส่ในนี้
ยานี่พอกิน ใส่เลยอีพ่อ
เอาเห็ดสนุ่นใส่กระแซ่บกว่านี่นะ
เอาจานมาดูเลย
กินข้าวอิ่มละ
จะกินข้าวละ เราก็กินในนึงแล้วเราอยากอีก
กันก็กินแล้วกินกับ บ่มีอันนั้นนะเต้าหู้อ่ะ
อืม
ปูอัดให้ใช่ไหม
อันนี้แซ่บ
บอก
บ่ส้ม
กุ้งค่ะ
ปูอัดบอก
ปูอัดบนเนี่ยซื้ออันเราซื้อมาซื้อตะกี้เห็นปะ
กับแม่นะบ่
มันบ่อันนั้น
กับแม่นะ
บ่มีเพิ่นบ่เอามานะ ลูกชิ้นกุ้งเพิ่นแซ่บแซ่บ
ได้กันก็บ่คืออันตักมือกันแด้
เออเออ
อืม
เอาน้ำตาล
ปรุงเองไหมปรุงไม่แซ่บ
เอาน้ำตาลใส่ในนี้แล้ว
อร่อย
ต้องกินเลยบิโอ
เอาน้ำมาได้เลยเอาอันถ้วยเยอะมาได้เลย
ถ้วยกับบ่วงละแล้วกัน
เอาบ่วง
เอาใส่บ่วงเลย
เป็นไผ่คาลูกหรือบ่กินเด้อ
เพิ่นเห็นกันเห็นดีจีว่าโอ้ยมือเป็นดาวคือสร้างหมู่แท้
ต่างไปเลย
หมดถ้วย ฮะ
ต่างไปเลย
แล้วนี่
เออ
คนจีนกินอะไรบ่ได้ใส่บ่วงเลย
นี่ทุกคน ตอนนี้น้องนิ่งมาแล้วเด้อเนาะมา
เนาะ
แซ่บแห้งทุกคนกินเสส่วนมื้อนี้แซ่บ
เห็นปะ
แซ่บสุด
อ้าวมึงก็มาเลยเขาบริงานนะ
ดูนะ
ๆโอ้ยแซ่บคุณใกล้ไม่ให้มัน
อังเปาปานมาแล้วเนาะ
แล้วก็มาก็ได้ครับเปิดนะวันที่15นี่
ปาน
ไม่
15
สบายดี
ให้ละ
16นี่
FC เด้
เออมันนี่วันที่ 14 15 แล้วก็เปิดคนขายย่างนะพวกมีคนย่างนะลูกกูว่า
น้องนิ่งก็มาแล้วเด้อทุกคน บอนลี่บ่เห็นมาเนาะมาแล้วแต่บ่มากิน
เออมาไปเลยก็ได้
แซ่บบ่
กูสิถามหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ปาน
แซ่บอร่อย
ยังไม่ได้กิน
แซ่บอยู่สมัคร
บอลมาแม่บอล มากินนะ
ไปล้างให้เด้อ
เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงเลยทุกคน
มันสิเข้ากัน
เอาพักก่อนเลยเอาไปกินพัก เอาบ่ล้างไม่ขึ้นไปกินอยู่ห้าง ไป เอาไก่มากินนะ
เมื่อเขานอนพัดไปพุดอยู่หันกันจังไม่ก็ตื่นเอง
แล้วก็ไปให้มาเฝ้าพี่โออ่ะ
เอากับแขกนี่เนาะ
บ่เป็นเด้อ
บ้านเปื่อยละตีน
ยังวะ
ย่าง
กินไปทะ
มันได้อยุตีน มันเปื่อยแซ่บ อันก็เฮ็ดกิมจิว่าไม่อีหยังก็ แซ่บรส ลองให้กินเบิ่ง
มันจะกินกี่
กิมจิอาหารต่างประเทศ
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่น
เอาของเขายึดเหรอ
บ่ไม่กินจี้จี้เด็กก็รถเอาไปกินมา
ผักกาด กาดขาวนะ ลองให้กิน
ที่เขาไปกินทำไมบ่แม่นหรอก
แซ่บอยู่
อาหารเกาหลี
แต่ก็คือที่แซ่บอ่ะมันมีมากมายเลย
ผักกาดดองฮะ
มันไม่ได้ดอก ลวก
ดิโอ แขกอันเดิม
น้ำนี่บ่แม่นมันแห้งได้มันเมื่อตอนเขาตักเอา
อืม เอาพอดีแล้วจะน่าผักใส่
เริ่มเข้มข้นแล้วเด้เริ่มแซ่บไปแซ่บไป ตานบ่กินเนาะ
กินมันบ่มัก แต่มันมักมันก็กินชาเอิญ
ตำมังหุ่งเออ
แนวอันเพิ่นมักคันเพิ่นกินก็กินเลย
มีเผ็ดนึง
เผ็ดปานใดมันก็กินสำนึง ประเทศ
ทางเปล่าก็มากมีเผ็ด
ไก่กับผัก
นี่ทุกคนป้าตอนนี้เรากินจะว่าสิหมดละหมดแล้วเนาะยังอีกน้อยเดียวเนาะแต่กี้กินจะว่าฮอตพี่เนาะ
พี่แหละ
หมดเลย
จนเต็มหม้ออีเดียน้อยหนึง
เนาะ เรากิ
แซ่บมื้อนี้กินแซ่บแซ่บ
นแท้ๆแม่น1 2 3 4 4คน
ของแท้
แม่บางกับพ่อโคตรกินน้อยเดียว
กินน้อยหนึง ห้า
ห้า
แท้
คน
คนเนาะ
ห้าคน
จ้า
แซ่บกินมื้อนี้เซส่วนแซ่บแฮง
จนซื้อให้
แม่นเนาะยังเหลือ
ซบเวอร์
ตีนไก่น้อยเดียวเนาะ
เผ็ดซบเวอร์อยู่
ใช่ปะ
แซ่บ แซ่บ
ดีมันก็ตาย
กินมามื้อนี้แหละแซ่บแต่ละเทื่อบ่ได้กินหลายบ่
น้ำมันเข้มข้นดีค่ะทุกคน
โอ้คาราตามันต้องสมป
อร่อย
โอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่มากิน
อันนี้ก็แข็งๆได้นี่ได้
เฮาบ่ได้ออกไปสิใดเฮาเฮ็ด
อันนี้แล้ว
เสซวน
เซส่วนกิน
เพราะว่าบรรยากาศมันก็ได้แย่เนาะ
แม่น
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย
ครับว่า